สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาพิษขุนทิพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อวีมค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ปีที่ 4 แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิชยาเจนจิตไพบูลย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเตยค่ะ ตอนนี้อยู่ปี 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชนาธนิกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อพีม ตอนนี้อยู่ปี 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปนัดดาโพธากุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ ตอนนี้อยู่ปี 4 ค่ะ
เป็นแอร์ค่ะ อยากที่จะบินอยู่บนฟ้าไกลๆสูงๆค่ะ
ตอนเด็กๆก็คือเป็นคนชอบเครื่องบินอยู่แล้วค่ะ ก็เลยอยากได้ความรู้เพื่อมาต่อยอดในอนาคตต่อไปค่ะ
ทำงานเป็นพนักงานภาคพื้นในอุตสาหกรรมการบิน แล้วก็อยากเรียนด้านภาษาด้วย
ทำงานด้านอุตสาหกรรมการบินค่ะ
สถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศนะคะ จัดตั้งในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ปี 2550 เมื่อก่อนมีชื่อว่าสถาบันเทคโนโลยีการบินค่ะ แต่ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 สถาบันจัดตั้งขึ้นเพื่อตอบสนองการขยายตัวของอุตสาหกรรมการบินระดับภูมิภาค โดยมีภารกิจหลักที่สำคัญ คือการผลิตบัณฑิตสาขาการจัดการการบิน เพื่อออกไปปฏิบัติงานในแวดวงอุตสาหกรรมการบินค่ะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาที่เปิดรับการจัดการการบินค่ะ
ค่ะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะ ต้องใช้เกรดเฉลี่ยประมาณ 2.30 ขึ้นไปค่ะ และทางสถาบันของเรานะคะ รับทุกสาขาวิชาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายสามัญนะคะ แล้วก็สายอาชีพ สามารถมาสมัครเรียนได้ค่ะ และถ้าน้องๆนะคะที่จบปวสนะคะ ก็สามารถมาเทียบโอนได้เหมือนกันนะคะ
จบแล้วเราสามารถไปประกอบอาชีพได้หลากหลายเลยค่ะ เช่น พนักงานในอุตสาหกรรมการบิน หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรืออาชีพอิสระก็ได้ค่ะ
ค่ะอันดับแรกก็ต้องบอกประวัติส่วนตัวของเราก่อนนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่เคยผ่านมาที่เคยทำในโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีทักษะด้านใดบ้าง จุดเด่นของตัวเองคืออะไรบ้าง ประมาณนี้ค่ะ
ความรู้สึกที่มาเรียนที่นี่นะคะ รู้สึกว่าอบอุ่นค่ะ คณะครูอาจารย์น่ารักค่ะ เป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารัก ดู friendly ไปหมดเลยค่ะ มีทั้งวิชาที่ยากแล้วก็ง่ายค่ะ ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราค่ะ ถ้าเราทำได้มันก็สามารถผ่านไปได้ค่ะ หลักสูตรของเรานะคะ 4 ปี 8 เทอมค่ะ ค่าใช้จ่ายประมาณ 256,000 บาทค่ะ สามารถกู้กยศได้ค่ะ
มีค่ะสถาบันของเราเพิ่งเปิดหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตเมื่อปี 2566 นี้เองค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจ สามารถสอบถามได้ที่เพจสถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศ เข้ามาได้เลยค่ะ มีค่ะสถาบันของเรามีเครื่องบินเสมือนจริงไว้สำหรับการเรียนหรือไว้สำหรับ present งานค่ะ ภายในเครื่องบินก็จะประกอบไปด้วยห้องนักบิน ห้องผู้โดยสารแล้วก็เล้าค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารการสมัครเรียนนะคะ ได้ที่ทางเว็บไซต์ www.rmutto.ac.th ค่ะ หรือว่าทางเว็บไซต์ของสถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศค่ะ แล้วก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook ของสถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจในเรื่องของการบินนะคะ สถาบันของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางการเลือกนะคะ แล้วก็ ถ้ามีอะไรสนใจเนี่ยสามารถ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ พวกเราขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ